ไวจังวะ
เกมกูไม่มี skill ต่อ
คือมันก็ไม่คิดว่าจะดึงได้สองตัวเลยนะ
เฮ้ย มึงเกินเจมส์มึง pro player
มีที่อ่ะ
มึงเกิน
สอง stack แบบนิ่ม
เฮ้ยโดน
ๆอืมก็แปลก อุ้ย เลเซอร์ไม่โดนเฉยโอ้
พวกเราก็เดือดกันใช้ได้นะไม่เกม
น่าใช้ได้แหละ
น็อต เหี้ยแหละกูไม่น่าห้าวเลยอะ น็อตไอ้ป่าเขากำลังไปหามึง
โอ้เจ็บ
ผมก็เจ็บ
เฮ้ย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 ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้สัตว์เอ้ย
สวยเจมส์
ต้องมั่นใจได้
What have the ravens?
คือมานาหมดโว้ย
แล้วมึงก็ไม่บอกว่ามันมาไอ้เหี้ย
มึงแม่งเข้มเกินอะเจมส์เอาจริง
แน่นอน
ไม่ถ่อมตัวอะไรเฮียชายคนนี้
ไม่มาถ่อมตัวทำไม
ความสำเร็จเขาอยากให้เอาประกาศนะเจมส์
การ การถ่อมตัวบางทีมันก็ดูปลอมนะ
ช้อปปิ้งอยู่
การที่เราจะถ่อมตัวได้อะคนคนนั้นจะต้องมีหน้าตาและบุคลิกที่สามารถถ่อมตัวได้ด้วยนะเว้ย
เอาจริงว่าถ่อมแบบ คนนึงถ่อมตัวแต่อีกคนนึงแบบไม่ถ่อมเงี้ยแล้วคนไม่ถ่อมนี่คือแบบดูเป็นคนไม่ดีขึ้นมาทันทีเลย มันก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
ทำอะไรเพื่อน
ขอบคุณสำหรับ stack ครับจ๊อบมึงเดี๋ยวกูยิง creep มึง
มึงก็ไปสิพี่
กูอยากได้ stack อ่ะ
โอ้
เออโกเลมมัน stack เยอะอะเออแต่แบบ drop ไม่กี่ stack เมื่อกี้
นี่อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งสี่ stack
คนที่เขาทำงานแล้วแล้วก็มาเรียนกับกูเนี่ยมึงว่าเขานอนกี่โมงวะ
อืมสโลว์
กูว่าเลิกงาน ไม่ต้องรู้ใจอยู่ว่ะ
กูทัก5 ทุ่มไม่เคยตอบสักคนเลย
ก็ปกติ
นี่น่าจะนอนแล้วแหละไม่เขาอาจจะอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างงี้ กลางหาย วันลึกมากเลยนะครับเฮ้ย
โอ้ โอ้โหยังเยอะ
ไปอยู่ ไปอยู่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  ได้ไหมมึงว่าได้ปะ
เออจ็อบ
ชิบหายจ๊อบ
โอ้ขอโทษโทษ
จ็อบท็อปฟินเนียนอ่ะ
ตกมินเนี่ยน ก็กูจะให้มันมากบที่มินเนี่ยนนี่
ตอนก็ skill แรกอ่ะจ็อบ ไม่โดนแชมเปี้ยนไง
อ๋อ
เจมีวาดคุมนี้ปะคุมไกล ขอบคุณ
หนีตายกันเหลือเกินเมื่อกี้มากันสี่ตัว
ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะของไอ้นั่นสี่แล้วเราแบบเรารอดขนาดนี้ เนี่ย stack กูเยอะกว่าเขาสองเท่าอ่ะกูภูมิใจว่ะ เอาเก็บ stack จากไอ้เหี้ยจ๊อบนั่นแหละ
มีคนต้องการความช่วย
ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
จ๊อบมึงมาตี golem มึงให้เสร็จดิเร็วๆ
มึงตีไปเลยมึงตีไปเลย
แม่กูตีกูไม่ได้ stack ไง
โอ้เฮ้ยสัตว์
อย่างไรก็ได้ตังค์
มันจะตายห่าห่วงโกเลม
ไม่ได้ห่วงกูเลมหรอกห่วงสแต็ก
ใช่หัว stack ไปจ๊อบไปจ๊อบเยอะว่ะ
เฮียแล้วมึงก็โดนตอนกู
อุ้ยติดอีกไหน
น็อตถอยน็อตถอย
ไอ้จ๊อบไปจ๊อบกูกำลังไป เอาไหมจ๊อบเอาไหมเอา
ไม่เอาไม่เอาไปอยู่กับเจมส์ดีกว่า
เจมมันอยู่ได้แล้วไงตอนเนี้ยกูเลยไม่
โห มีนาด้วย
ห่วงเจมเท่าไหร่
มองหน่อยก็ดี แพทเลยวะ
อันตีแรกกับแฟดนี่ถือว่าคุ้มไหมเนี่ย
ก็คุ้มอยู่
ไม่ใช่อยู่ดีนาวลงนางลงมาเฉยงง
ที่เราไม่ได้คูลดาวน์นาน
อ่า
79
เอ้า
โอ้ยโดดเข้าไปแบบว่า
อันกูจะบอกว่าอันติกูมาตอนนั้นพอดีอะตอนที่มึงตายพอดีเป๊ะเลย กูกำลังไปนะจ๊ะเวลี่
มึงมันตีอยู่อ่ะ สวย สวยมากเลยเมื่อกี้
วัดใจชิบหายสัตว์ เจมส์จะประสบการณ์ที่มึงเล่นมาเซนหน้า
เต็มหน้า
นอตตี้ยวน
ไอ้เหี้ยไม่น่าพับจอเลย
มึงพับไปไหนก่อน
ปิดไมค์
ปิดทำไม
เออ เออ อยากฟังปะล่ะ
มีรางมีรางให้สับก็อย่างเงี้ยแหละ
อืม ก็ว่าอยู่ทำไมอยู่นี้ไม่สื่อสาร
อ๋อหลุดเลย
ใช่เน็ตนี่
เฮ้ยโก้เลยเนี่ย
เฮ้ยนอกจากไม่สื่อสารแล้วไม่พอใจพวกกูอีก โอ้โห แดสแต็ก ขอตังค์ทับป้อมหน่อยนะเออเอาไปเลย
เอ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ยิงป้อมไม่เข้าเลยว่ะเจม
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไหนไอสัตว์ไอสัตว์อีเปรี้ยว
สภาพแต่ละคนไอ้เหี้ย นั่นโดนข้างป้อมคืออะไรวะ อ๋อ
ไฟอะ
คือมันด่ากูไงว่าแบบไม่ไปแต่คือกูบอกมันได้แม้นานลงมาหลายรอบแล้วนะหนุ่ม
เออ
อย่านะ
ออก
ซับมึงไม่มีตัดฮิวเลยแต่ฝั่งกูมีตัดฮิวนะเว้ย ฮะ ฮะ
ออกของแบบ
มันต้องเล่นในป้อมอย่างเดียวแล้วนะ
100 ไอคิวอ่ะ
อะไรนะ
ถ้ามันหายก็ต้องเหมาะ มัน ระยะมันที่อยู่นี้กับตรงนี้
เจมส์
อ่าละมีเรื่องละ
มีเรื่องอะไรเจมส์เราคือใครเราคือเซนน่านะเว้ย
โอ้โห
เนี่ย ไปแดกมัน
ไม่ดีเลย
มึง มึงล่างกลางหายกลางหายกลางหาย
ไม่ดีเลย
ทิ้งทิ้ง
คือเวลามาทีอ่ะมากันสี่ตัว
ใช่เลย
นอ
โอ้โหมันคือเหี้ยนะ
โอ้
สอง สอง ไม่โดน
โอ้ย
อืม
เฮ้ย
เกิน
ไม่เราจับตัว
ไม่ได้ยิงอ่ะ
ไปฟาร์มเถอะหนุ่ม เขาจะต้องเป็นพ่อหนุ่มหน้ามนแน่เลยอะ
สวย โอ้โห
มึงไอ้น็อตอย่าระวังมันตามมันไป
คือโยเนี่ยเมื่อกี้นี่คือไม่ตายสักทีนะ
อืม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  ใจเย็น
อีก2 วิอันที่2
แต่
วิ
เอาได้นะ
ตาย
ช่วยมังกรหน่อยได้ปะ
รอดไหมนะเจมส์เมื่อกี้
รอ
อ๋อ
ช่วยมังกรหน่อยได้มั้ย
วันนี้กูชื่นใจสักนิดนึงเจมส์ว่าเมื่อกี้มันมาจากเกาะโกหรือเปล่า
เออไม่ใช่ ที่
อืม
แล้วคามิวก็จะตาย
ไปช่วยเขาไปช่วยเขา
เมื่อช่วยได้ยาก
โอ้
แตกกันหมด
คือมันรู้ว่าเขาอยู่เยอะมันก็ยังเข้าไป
ว่าแตก
โอ้ยเชี่ย
มันก็เกินไปนะคำนี้ ได้ปะ โอ้โห
แปะโอ้ไม่ได้ ทำไมเราไม่มองว่ามันคืออะไร
แปดหรอ
สภาพ
ท็อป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  ที่จับไม่เยอะว่ะ
โอ้มอย่าเดินตามกูเลย
เจมส์ ติ
เออละ โอเค
ไปอยู่เนาะเอ้ยโดนไปละ สวย
ลาดโคตรเฮี้ยเลยกู
ที่ตะเวนปรับใหม่นี่แค่เปิดอันติตัวเองทุกคนก็พร้อมที่จะวิ่งหนีกันหมดละ
กูเฮี้ยไงเจม
โอ้ตายห่าเลย มีไม่
ได้เดี๋ยวกูมาสแกนให้ รับประกันชีวิตกูด้วย
ไม่มีประกันชีวิต
ไอ้จ๊อบแล้วมึงทำเฮี้ยอะไรอยู่เนี่ย บอกว่ามึงสับรางเหมือนเฮี้ยน็อตอะ
ไปเฮียแล้ว
จ๊อบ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 ตรงนี้
ไป
ต่อยถึงไหม
เฮ้ยล้างขึ้นล้างขึ้น
ไวเกิน
ล้างขึ้น
โอเคโอเค
เมื่อกี้ไม่คิวฟรีไปได้
จับหลัง
สวย
เกือบ
น็อตน็อตน็อต อืมฮึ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 ม
ผลชั้นกูเสียเนี่ยอย่างเงี้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อ๋อเหรอ
เราจะถอยทำไมล่ะเราพี่ได้น่ะ
ตุ้ม
ก็คือดูขีดอติไอเจมดิแทบไม่ลดอ่ะ
คือมันยังไงวะมันปรับใหม่มาที่ตัวมัน
เออเวลาที่อติมันอยู่ได้คือ unlimit
ฮะ แล้วมันปิดยังไงอะ
ปิดไม่ได้
เอ้าแล้ว unlimit แล้วมันจะหลุดยังไงอะ
ที่จริงอะมันจะลดเรื่อยๆเว้ย
ถ้ามีตัว
แต่แบบถ้ามีคนโดนอะ แป๊บนึง
อืมโยเนี่ยนี่มันสุดยอดไปเลยว่ะ
เจมส์เจมส์ ไปที่น็อต
เราต้องกลับบ้าน
บนมาช่วยหนูหน่อยได้ไหม น็อตเราวิ่งมาแล้วนะ
โหแรงนะเนี่ยไฟฟ้า มาฟาร์มนี่พวกมึงอ่ะ เออ
บนเขาไม่สนอะไรนะ
มังกรว่ะ
จับเรื่องไม่พออ่ะ
กินร้านได้
กูเชื่อ
ขอแค่มีวอร์ด มีวอร์ดไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายไม่ฮิว
เราจะไปตายกันได้ ได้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 
ตายปะล่ะ
ครับครับครับ
เอาโหจบเลยจบเลยถ้าทำนี้จบเลย
อืมไม่ถึง
บาดเจ็บตาเช็ค
ไม่
ฮะ เออเออเดี๋ยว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 
ใจเย็นนะเจมส์
นี่ไงไม่ได้อัพเวลระยะสั้น
อัพไหมล่ะ เขากำลังมา
พอกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
สวยมากสวยมากสวยมากสวย
กลับไม่กลับก็ได้
เฮ้ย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 
กูสตอรี่ไม่ทัน
เต็มที่เลยโยเนะเนี่ย
เฮ้ยโอเค
ไหนใครหิวเมื่อกี้
โอ้โหเยสแม่
นามาด้วย นามาด้วยไม่มีวามนะ
23วิ ไม่เป็นไร
ไปเลยเพื่อนวิ่งไปเลยเพื่อน
แต่อย่าปล่อยกูทิ้งได้ไหมไอสัตว์ชัดดาวกูแพง
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนโดส
นัตตี้ไม่ใช่อย่างนั้น แค่
ข้ามเด็
เฮ้ยพวกมึงโอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแตก กลับมารับหน่อย thank you ขอบคุณมากนัตตี้
กูจะโดดหนีอ่ะรถ
เราจะไม่ลืมการเสียสละครั้งนี้ของคุณ
คือโยนเนะก็จะตายใครสะก็จะตาย
มันน็อกอยู่เฮ้ยมันเดินกลับไปมันไม่ต้องการเรารู้ไหม
เนี่ยแบบ ไม่เคยอ่ะ
นะน็อตไอ้รถ
บุญคุณคนอ่ะ
อะไรกูก็ขอบคุณแล้วไง
ไม่ใช่มือไม่ใช่มือ
มันกลับมันกลับไปเพราะมันจะเอาคิ้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
ออกงี้เลยนะเมื่อกี้แบบ กูจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้ออก
สภาพ
ค่ะ
สภาพเล่นอย่างนี้จะตายห่าซะ
พลังคอลเลกเตอร์ครับน้อง
อุ้ยแปลกๆอุ้ย
ไม่
เยอะเยอะเยอะ
แต่หลุมเนี่ยใช่
เรื่องอาร์ตเลย
ๆเฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหไม่มีกระโดด
เออ เย็นนี้ก็ยังแรง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โห
มีปัญหากับตัวเองเหรอ
อุ้ยแม่
มีปัญหาอะไรกับผู้นำหรือเปล่า
แม่
กูรู้แล้วกูต้องออกอะไร
ออกอะไร
Edge of Night เฮีย
ไหนบอกอยากได้แรงสุดท้ายประกันตัวเอง
ไอ้น็อตน็อตมานี่ก่อนลูกมาเร็วมา
กูบอกเลยทั้ง Edge of Night ทั้งเมาอ่ะไอ้สัตว์ ตอนนี้
จังหวะนี้ก็คือกันแต่ตัวเอง
กันอะไรเงี้ยไหม
จริงเหรอวะตัวไม่ฝั่งมันแรงเหรอ
อุ้ย
มึงดูใครสัตว์ มึงเห็นอย่างนั้นมันยิงกูครึ่งหลอดนะเว้ย
ไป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 
อ่ามันออกเวทเลย
หลบให้ได้ก็พอปะ
ด้วยพายุเนี้ย
อ้าว Edge of Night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  ไอ้สัตว์
พอ ไปจับ เหงาจัดอะ
เฮ้ยตัวอะไรนะ
เห็นหน้า
นั่นตัวอะไรอ่ะ
โอ้ตัวอะไรละเปิดวงงั้นได้มีตัวเดียวไหมล่ะ
ทำไมมันโผล่นู่นลงมานะ จับกูไม่ถึง
หนีไปไหนลูก
เหงา
หนีไปไหนลูกหนีไปไหนลูกกัน หนีไปไหนลูก
เสียงอ่ะ
จ็อบยังไม่มีคีปจ็อบยังไม่มีคีป
นี่ยังไม่ได้ยิง อ่ะโอ้ชิตโอ้ ถอยนะ
เราไม่ฮิวแรงจริงวะ
เทเปิดอันตีไปยังอ่ะ
เปิดแล้วแล้วก็มีแล้ว
กูกลับแล้วนะเฮ้ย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 
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่เดอะห้าวพุ่งพุ่งมาแต่ชีวิตไม่ได้กลับ
เรารู้จักคอลเลกเตอร์บอก
อ้าวตาย
เกมกูฮิวไม่ทัน ไอ้กูจะยิงก่อน
ดาเมจก็เยอะเกิน
ไม่เงย
กลับไหมกลับบ้านไหม อุ้ยอ้าว
เออมินเนี่ยนไม่บังมินเนี่ยนมันเลี้ยวซ้าย
โอ้ ไม่กลับบ้านกันยังไงล่ะ
โดดโดดโดดไอ้โดด
ยังอีกยังอีกโอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาโอ้โหโอเคโอเคไปไปไปเถอะโดดไปเถอะเร็วเร็วเร็วไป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 
แล้วเราไม่ให้หมอกเพื่อนด้วยนะ
ก็ให้ไปแล้ว
ใจจืดใจดำสุด
ทิ้งมันจับทิ้งมันทิ้งมัน
ไป
ไอ้นี่ก็แช่งเพื่อน
ไอ้เหี้ยตกใจปูเหี้ย ไอ้สัส
โอ้ยโยเนะ เหยื่อลม
เออหนึ่งนัด
เฮ้ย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  เฮ้ย
เหยื่อลม เอาอีกคนนึง
โอเค อ๋อ
ต้องเว้นปากหมาเหมือนพี่โจค่ะ23 assist เลยเหรอวะ
ใช่เจมส์
เอ๊คิวไอเจมไปไหนหมดนะ
เนี่ย คิวกูเยอะแต่ damage กูแม่งน้อยกว่ามึงนิดเดียวเองนะเนี่ย
รู้เลยนะครับ collector ร้านให้
ใช่
โอ้ยแล้วกูอ่ะ 3,000เอง